เข้าไป กิวเราวนแท่นก่อนก็ได้นะใครเข้าประตูไหนอะไม่ต้องขึ้นแท่นบนนะหัวกิวมันจะกดดึงเว้ย
บ้านบาอยู่ฝั่งไหนฝั่งซ้ายหรือฝั่งกาซ่าที่เดิมเหรอ
ที่เดิมตรงมอ
<laughs>
หน้ามันก็จบซีซั่น2แล้วใช่ปะ
ตั้งบ้านหรือวอ
วันนี้เฮียตืออยู่ไหมตะวัน
ไม่อยู่ไม่อยู่ยัง
เออไปไหนเนี่ย
ตีแตกอีกแล้วไปซื้อของมั้ง
อ๋อกลางคืนไม่รู้ จะเปิดแล้วนะ
คือดึงดีเลย์แรกเลยใช่ไหมครับ
เออดึงแม่งไปเลย ตั้ง ถ้าดึงอาชีพในขึ้นอีกอาชีพอื่นป่วนดงมอสนะที่กันนะบนแท่นแต่ตอนแรกเราไล่จับคอหัวโดดกิว มันแต่ละกิวมันจะเข้าระวาบแล้วมันดึงตามมุมอยู่แล้ว กิวใครมันตั้งฝั่งขวา CBT มันตั้งฝั่งซ้าย จับใครกับ CBT เป็นหลักก่อนนะ
5 วิ
มาแล้ว
บอสดึงไม่ได้ครับ บอสจะรีคอล
ตีเลยตีเลย
ได้หาจุด
ดิดดึงได้ไอ้เหี้ย
วัวอยู่ไหนครับ
ให้ผมวัว
อยู่ซักอยู่
ได้อยู่ไหนเดี๋ยวให้ครูเดินไป
เนี่ยอยู่ตัวคูโวทับตัวอยู่
อ้าวทำไมได้ออกตี้อ่ะ
ให้เดี๋ยว
ไม่ออกดึงอยู่เนี่ย
ขึ้นไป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 ไหนขึ้นตีไหนขึ้นตีไหนขึ้นตีอาชีพอื่นป่วน
ขอเดินมาขอ
อาชีพอื่นป่วนมอสต่อยมอสไปเลยข้างบนหินอะ แตก
เฮ้ยเฮียเราได้เลยอ่ะ ไอ้ก็
กดทิ้งจอ
ก็อยู่จออีก
ออกมารอหน้าบ้านเลยออกมารอหน้าบ้านออกมารอหน้าบ้านออกไม่ต้องการกระตุกเลย ไหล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 หน่อยไหลหน่อยไหลหน่อยไหลตีไหลตีเรื่อยๆอะไรเนี้ยมันต้องไม่ให้กันอ่ะ จบ15จบ 4 ทุ่ม 15แป๊บเดียว เอ้ยเพราะว่าเราเข้าเป็นรอบก็ได้นะรอบนี้ออกมาบีวิงออกมารอก็ได้รอบนี้ รอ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 บต่อไปรอรอบต่อไป
แตกแล้ว
รอรอรอ
ต้องเข้าป่ะม็อบถ้าม็อบหน้าว่ามันกันนะ
ไม่ต้องรอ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 เฮ้ยมันกันเหรอ
ไม่ ไม่เออมัน
ไปแตกแล้วแตกแล้วเข้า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 
แตก
โอ้
User disconnected from your channel.
โกโกวา
ปัดปัดหน่อยปัดหน่อยรอรอบต่อไปรอรอบต่อไปรอรอบต่อไป
แป๊บเดียวแม่งก็แตกแล้ว
แตก
เข้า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  อาชีพอื่นป่วยข้างบนเลยมองป่วยข้างบนเลยมองป่วยข้างบนเลยพวกหมอข้างบนอ่ะ ก็แต่มอง
โอ้ย damage กลางโคตรแรงแหละ
มันมีวิเวกอยู่ตัวข้างบน
เฮ้ยหมอมันกันหมอมันกัน
ออสกันอยู่นะเนี่ย
ตีเร็วเข้ามาตีเร็ว
ต้องต่อยวิเวกข้างบนทิ้งเวลาตั้งได้ต้องต่อยข้างบนทิ้งเลยเว้ย
อะไรให้อยู่มาไอ้นี่ดิแกนมันดิ
ใครตั้งขวา
ตีไปตีไปตีไป
หมด
ทำไมตีกูไม่มีคนเลยวะเนี่ย
ได้ปะ
มันกันอยู่วะเนี่ย
ตีอยู่ตีอยู่ มันกันอยู่มันกันอยู่มันแซนรัวเลย
มีใครอยู่รอดปะไปต่อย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 ข้างบนหน่อยดิ
กูอยู่รอดกูรอโวใครกระโดดเข้ามา
เข้าไปแกนเลยเข้าไปแกนไม่มีดีเลยไม่มีดีเลยไปแกนดงมันหน่อย กดรีเฟกแกนดงมันหน่อย
IXD ไว้ XD E คอมแล้ว XD คอมแล้ว อ๋อมันคิวซักมากันด้วยว่ะ ไอ้พวกมันเยอะจังวะ ไปเพื่อนไป เล็ดกูหน่อย
ตายเนี่ย
ต่อยมันได้
โกโกวานี่พวกใครวะ
พวกเรา
ผมต่อยคูโวมันตายแล้วพี่
เออเอาวีเวทแม่งอ่ะ
เอ้ยเข้าล่างล่างอ่ะตรงกลางล่างอ่ะนิ่มสุดเลย
ได้ตรงกลางกิวซัสอันนี้สุดแล้ว
เออ
ตายเลย
โหแม่งการซ้ายขวาเลย หายแล้ว
ลงซัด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 เติมวับเข้าวับซัดเลยมีแลนมีแลน
ซัดหลุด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 
เติมเข้าตรงวับซัดได้เติมวับซัดได้ใครได้วับอื่นบีวิง เออเติมวับซัดเติมได้เลย
ล่างกับบนอ่ะเดินได้บนก็
ล่างแตกแล้วล่างไม่มีอะไรแล้วเดินได้ตลอด
เดินเลยเดินเดินเดิน
ซัดเดินได้แล้วซัดเดินได้แล้ว เอาผังเข้า
ตีอยู่เพื่อนตีไว้เพื่อนตีไว้
ไอเอ็กเหมือนเข้าวับล่างชะลออยู่
ไปหา
เออวับล่างอะเติมได้เลย
บนหินไม่มีใครแล้วนะ
ต้องทะลุให้มันตั้งก่อน
เต้นดับ
ก็ล่างไอเอ็กเป็นไอที่ตั้งแทนแล้วครับ
ตั้ง เติม
แต่ว่าก็จะมีดีเลย์ดึงนะจะดึงเลยไหม
เดี๋ยวใช้ตอนท้าย
ดูเสื้อด้วยเสื้อแตกอ่ะ ไป
กดบีบีเอาเว้ย
เข้าไปตีไหน ไหนเข้าไปตีหน่อย
บีวิงเข้าตั้งสัตว์ตั้งตรงออกสัตว์
ตั้งข้างล่างวับล่างใช่ไหมครับไอ้ตั้งวับล่างเต็มเลยนะ
แกมันแกนั้น
มีให้หลบให้ตั้งป่ะเดินขึ้น
ก็วับล่างมีที่ให้ตั้งอยู่
กดบีวิงเลยกดบีวิงเลยใครได้วับอื่นบีวิงก็ได้นะ มันฝืนไป
ไอเอ็
เดินอ้อมไปเดินอ้อมลงไปเดินอ้อมไปเดินอ้อมไปนะ
กตั้งแล้ว
บีวิง
ครูเขาตีดิตี้ผมไม่มีคนออน
เออต่อยมาตีผม
เชิญสกิลได้ไหมอ๋อ
เออ CBT มันมาถล่มเราแล้ว
เออเราตั้งช้ามันจะมาถล่มแล้วเนี่ย
มันมาแล้วมันมาแล้วมันขนกันมาแล้ว มันบีบมาแล้วสองฝั่งเลย
เอ้ยมา
เข้าเลยว่ายังไง
เติมเก็บมาต่อยมองต่อยตั้งสายล่างมาตั้งสายล่างมา สายล่างผมแลนให้อยู่มองซ้อนๆมาหน่อยดิ ต่อยในดง ไปเตรียม3 2 1ขึ้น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 มาเดินมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมากดพานาเซียด้วย เดินขึ้นมาเดินขึ้นมาขึ้นขึ้นแล้วฝั่งซ้ายขึ้นแล้วฝั่งซ้ายขึ้นแล้วฝั่งซ้าย
โบอยู่
ขึ้นแล้วฝั่งซ้ายมา
ตายตาย
โอ้โหขวาใครซ้าย CBT
ถ้าเจอใครก็บีวิง
เฮ้ยดิดดึงดิดดึงเห็นป่ะสีฟ้าเนี่ย
ดึงติดแล้วดึงติดแล้ว
บอมหิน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 เข้าหินเข้าหินเข้าหิน
โดนดึงแล้วโดนดึงแล้วโดนดึงแล้ว
ปวดมอสอยู่
กี่หน่อยกี่หน่อยขึ้นนิ้ว
damage ไม่ขึ้นนะครับแต่ damage ไม่ขึ้น
เออสัตว์ไอ้เอ็กมาแล้วเอ็กมาแล้ว
โวผมหน่อยคนนึง
ไอ้เติมแล้ว
โวผมหน่อยโวผมหน่อย
เติมมาเติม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 
ตายเหรอวะ
เติมเข้าไป
เฮ้ยตีไปตีไปนัวแล้วนัวแล้วตี
ขึ้นมาดำ
ขึ้นขึ้นขึ้น นิ้วสกิลใหม่
มองช่วยภูมาหน่อยมองทุบกับภูมา
ตาย
ทุบกับภูมาทุบเอา safety ออกมาทุบมาทุบมาทุบมา ไปก็ต่อยมอสมีสองอย่าง
เสื้อแตกไอสัตว์เอ้ย
มีขวานดูม
แรงขึ้นแล้วแรงขึ้นแล้ว หายแล้ว
พอไปดิ เวทหน่อยเวทหน่อย เยอะรับหมัดแทน
ต้องรวมไม่ได้ ไดเทลลี่มีที่รีคอร์ปะ
อ๋อตอนนี้เหรอครับต้องขอได้โวอ่ะไม่ได้โวเลย
ที่โว ต่อยหาอะไรนะ
แต่อยู่ในใช่ไหม
ต่อยอยู่ไหน
ต่อยอยู่ข้างในปะ
อยู่ไงอยู่โอ้โหอยู่คิวใครวะต้องบีวิ่งกัน
มีใครอยู่ปะคุณนิวอยู่ปะ
อยู่
โวหมดคิวหน่อยคิวหน่อย
หาอยู่
อยู่เดินผ่านซัดมาผมตรงต้นไม้
ดิดดึงแล้ว
ที่เรียกที่เรียกที่ตรง
ดึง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 หน่อย
เขาโวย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 
เดี๋ยวดึง
ถึงว่าตาย
มีครูอยู่ปะมีครูอยู่ข้างในบ้างไหม
เขาโวยเลยครับ
ตะวันอยู่ปะ
เขาไม่ได้อยู่ตี้กู
ผมตาย
บอมหินอ่ะ
วอหน่อย มีครูหลุดปะ
20 วิ
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด แม่งเติมมาเข้าเลยคิวใครอย่างเดียวเลย
ไม่มี damage
อยู่ลุมอยู่
มิดรัวๆเลย
มันแซนทันไอ้มันเซ็ตทันนี่ไงวะ
เฮ้ยขอบคุณ
ขึ้นแล้ว damage
damage ขึ้นรัว
damage ขึ้นรัว
ไม่เป็นไรมีแรงอยู่เหรอแรงมันก็แรงไม่เป็นไร
แต่มันแรง
มาก เออจริงๆครูแม่งต้อง save ไว้ตอนท้าย แล้วขอบคุณมากพอแล้วพอแล้ว
จันไปแล้วเหรอวะ
ไปพี่
เออว่างๆมาเล่นด้วยกันดิมันบอวันจันทร์อังคารไอ้จอวันจันทร์พฤหัสแต่2 วัน
เล่น
ถ้าไม่ติดงานถ้าไม่ติดงานเข้ามาเลย
อยู่ดิพี่ผม
User disconnected from your channel.
แต่ถ้าว่างเดี๋ยวถ้าว่างผมมาช่วยพี่ต่อย
User disconnected from your channel.
โอเค
เพราะผมก็เล่นทำของอยู่
เดี๋ยวหาข้าวกินก่อน
แต่บ๊อบ แพ้เหรอเพื่อน
User disconnected from your channel.
เกือบชนะเกือบชนะ
ไม่เป็นไรนะเพื่อน
เอ้ยยิงไม่ไหนจาน
บ้องตัวเส้นสดครับเมาปากพัดที่เจกิฟต์หน่อย
พัก หนึ่งแป๊บนึง